ตื่นเช้ามาอย่าลืมกินกาแฟนะคะ กาแฟที่ดีหนึ่งต้องไม่ทำให้เราอ้วน <laughs> ข้อสำคัญคือต้องไม่ทำให้เราอ้วนนะคะ พี่ก็เลยแนะนำเป็น Happy Go วันนี้นะคะ เรามีโปรให้คุณด้วยนะคะ ห้ากล่อง พันเดียว จัดส่งฟรี นะคะ อ่า นี่ดูปริมาณของเขาเยอะมากเลยนะคะ คุณหมอเป็นผู้ผลิต เพราะนั้นคุณไว้ใจได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในนี้ดีทุกตัวนะคะ เพราะนะคะคุณหมอ คงมีจรรยาบรรณถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดแค่ตื้นๆแล้วก็ความรู้สึกแล้วว่าเขาผลิตมาก็ต้องมีคุณภาพ แล้วเขาก็กินเองถูกไหม แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่เชื่ออะไรไม่ค่อยอ่าไม่ใช่ว่าทันทีทันใดจะค้านก่อน แต่พอชิมปุ๊บ เฮ้ย รสชาติแม่งเจ๋งว่ะ นะคะ ในนี้ใส่ซูคราโลสแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เขาเรียกค่ะคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยผิวสวย ใส่บอมเพชรใส่ถั่วขาวนะคะ เออ แล้วรสชาติบอกได้เลยค่ะว่า ใครกินก็ต้องพูดคำเดียวว่า ทำไมอร่อยจังวะ ขมหวานมันทุกซองเป็นแบบนี้หมดนะคะ ทุกซองเป็นแบบนี้หมดกินมาหลายปีแล้วนะคะ ก็รสชาติแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาว่ากินยี่ห้อไหนดีว่าลองเปิดใจให้กับ Happy Go แล้วคุณจะบอกว่า เออ พี่พูดทุกวันเนี่ย มันจริงเนาะหอมหวานมันโคตรอร่อยเลยอะอย่าใส่น้ำเยอะข้อแนะนำอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ค่อนค่อนแก้วเห็นไหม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 เออนะคะ ประมาณนี้เท่านั้น แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่า คุณกินแล้วคุณจะต้องอยากกินอีกอะตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกถึงนึกถึงกาแฟเลยว่าว้าไปเอา Happy Go มากินดีกว่าแม่พี่ซื้อทียี่สิบกล่องคุณคิดดูนะคะ อายุเจ็ดสิบแม่นะแปดเจ็ดสิบแปดนะคะเออซื้อทียี่สิบกล่องกลัวขาดตลาด ช่วงโควิดไงกลัวว่าเดี๋ยวไม่โรงงานไม่ผลิต เดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวขนส่งส่งไม่ได้โอ้แกคิดเยอะนะคะ แกบอกว่าเอามาเลยยี่สิบกล่องเก็บไว้ที่บ้านนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยฉันเป็นเบาหวานฉันกินได้ไหมแม่พี่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมัน เป็นโรคเกาต์เป็นโรคนอนไม่หลับเป็นทุกอย่างที่โลกใบนี้มีโรค <laughs> กินได้นะคะ เพราะฉะนั้น confirm ได้แม่พี่เลยว่ากินได้นะคะ แม่ตื่นเช้ามาแม่จะขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะ หรือฮอทดอกหนึ่งชิ้น ไข่ดาวหนึ่งฟอง กินกับกาแฟนะคะ กินทุกวันนะคะ กาแฟทุกวันแต่ขนมปังไม่ทุกวัน เพราะเป็นเบาหวานกินขนมปังไม่ดี แกก็เปลี่ยนเป็นโฮบีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะกินกาแฟแล้วแนะนำเลยค่ะ Happy Go ราคาเต็มนะคะสามร้อยบาท แต่วันนี้จัดโปรให้คุณไปเลยห้ากล่อง หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณ แล้วใต้วิดีโอนี้จะแปะลิงก์ของบริษัทไว้ให้คุณไปส่องก่อนก็ได้ค่ะ ว่าบริษัทโกลเด้นไลฟ์มันเป็นยังไง มันเป็นมันดีไหมหรืออะไร แล้วแต่นะคะ เพราะทุกคนย่อมอยากรู้พื้นฐานของการผลิตว่าเจ้าของคุณหมอจริงไหม ถูกไหมเออ ผู้หญิงคนนี้แม่งโกหกปะวะ โอเคค่ะ ลองไป search ดูนะคะ ดับเบิลยู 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 Golden Light อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ โอเคเนาะเป็นภาษาอังกฤษเนาะอืม เก่งเนาะภาษาอังกฤษเนี่ย ไปแล้วค่ะ